อยากกินดอกขี้เหล็กเอามาแกง เนี่ยเมื่อวานเก็บหน้าบ้านเนี่ยต้นนี้ไม่ค่อยขม นะครับ เอามาต้มซะให้อ่อนยุ่ยเลยนะ เนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวเอาครึ่งเดียวพอ เนี่ยรวนหมูเข้าไว้ รวนให้หอมเลยให้ออกสีเข้มหน่อย เนี่ยเสร็จแล้วก็เคี่ยวกะทิให้เป็นน้ำมัน พริกแกงธรรมดานี่แหละครับ สูตรใครสูตรมันนะ ไม่ต้องไปยึดระบบระเบียบอะไรมากมายนะครับ กินแล้วเราได้ประโยชน์นะเราอร่อยก็พอแล้ว นะผัดพริกจนหอมแล้วก็ใส่หมูที่รวนเข้าไว้เลย นะแถมปลาย่างสัก นะไม้หนึ่ง นะ20 บาทนะครับ นะกะทิ 20 บาทนี่เหลือไว้ใส่ทีหลังอีกน้อยหนึ่ง ดอกขี้เหล็กนะต้มไว้สองน้ำ นะครับ บีบดูแล้วเนี่ยโอยุ่ยเลย นะครับอ่อนๆฮะ คนสูงอายุต้องกินอ่อนๆเคี้ยวง่ายๆ น้ำกะทิไม่ต้องใส่เยอะเอาแค่นี้พอ นะอย่าหวานเกิน ใส่สมุนไพรเพิ่มเติมเข้าไปใบมะกรูด หอมจ้ะนะฮะเสร็จแล้วตักแบ่งใส่หม้อเขาไว้ก่อน คนสูงอายุกินอย่างนี้ละดีระบบขับถ่ายนี่คล่องแคล่ว นะครับไหลปูดปูดเลยนะครับนั่งกินตรงหน้าจอ 50 นิ้วนี่แหละ นะครับ ตักแบ่งมาใส่ถ้วยสัก ถ้วยเดียวคนเดียวกินคนเดียวมื้อเดียว นะครับ กินเสร็จล้างเลย โอเค กินไปดูข่าวไป นะอยากดูช่องไหนก็ดูไปไม่ยึดติด นะครับ ทุกวันออกกำลังกายเสร็จกินข้าวเสร็จ นะฟังเพลง นะดูข่าวต่อ นะครับเท่านั้นเองชีวิตนะครับเกษียณแล้ว ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเท่านั้น เป็นพอเลย ขี้เหล็กที่ต้มไว้เหลือเอามาบีบให้เป็นก้อนนะ เดี๋ยวเข้าตู้แช่แข็งเขาไว้ นะครับ เอาไว้กินอยากกินมื้อไหนก็ เอามากินได้ หรือเอามาจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับ